แต่ก่อนเราเคยอาจจะดูถูกนะครับว่าประเทศจีนเป็นประเทศใหญ่ แต่ว่าทำไมถึง ปิดประเทศนะครับ เมื่อมาถึงณวันนี้ถึงรู้ว่าการที่เขาปิดประเทศ ไม่ใช่ว่าเขาโง่นะครับเพียงแต่ว่าเขารอเวลาที่เหมาะสม ผมเชื่อว่าตอนนี้ในจีนนะครับ เขา พร้อมแล้วที่จะ ป้องกันตัวเองนะครับ คือมีกฎหมายมี อะไรต่างๆ คือพัฒนาบุคคลประชากรที่พร้อมที่จะ ปกป้องตัวเองในประเทศตัวเองแล้วนะครับ และณสถานการณ์ตอนนี้ก็คือมันเหมือนกับว่า เป็นลักษณะของ ผึ้งแตกรังนะครับ คือ คนจีนพร้อมที่จะออกไป ขยายธุรกิจไปทั่วโลกนะครับ ด้วยความพร้อมของทุนนะครับ ตอนนี้คนจีนไม่ได้มา ในเข้ามาในประเทศไทยแบบเสื่อผืนหมอนใบแบบสมัยเก่าแล้วนะครับ ตอนนี้คือเป็นเข้ามาแบบมีทุนที่พร้อมที่จะทำธุรกิจเลย